เป็นยังไงบ้างหลังจากวันชกเป็นยังไงบ้างหลังจากชกมา
เป็นยังไงอะดูดิ
นอนดึกแหละน่าจะนอนดึก
สบายดี ใช่นอนดึกโดนไอ้คนข้างหลังเนี่ยไอ้คนข้างหลังเนี่ยมันต่อยเรา
เหรอ
เออ
ไม่ ช่วงนี้หน้าหนาวปากแตกไง
เออนั่นน่ะปากวงปากแห้งปากวนปากล่างแตกหมด
อันนี้แว่นตาอันนี้ร้อยยี่สิบเก้าอันนี้หกสิบเก้าค่ะ
มียี่สิบซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
ฮะ
มียี่สิบบาทอ่ะ
เฮ้ยเอาไป
ยี่สิบบาทเลยนู่นๆกองแล้วเอาไปเลย
เหรอ
ไม่เอาไปแค่ครึ่งขวดพอเดี๋ยวเทออก อีกครึ่งขวดเดี๋ยวเก็บไปใช้เอง ค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
อันนี้ร้อยยี่สิบเก้าครับ
มายาวแล้ว มายาวแล้ว
เอาเอาถุงให้พี่เขาด้วยนะ
ไปดีไปดีเฮ้ย
เดเดเด
เห็นไหมเห็นมึงไม่ทาหน้าลงโอ้ยเสียงเหรอ
งงไปหมดแล้ว นะคะตอนนี้
กวนตีนไหม
เออตีคนคนโอ้โหเฮ้ยกูจำหน้าเป็นสภาพมันไม่ขนาดนี้นี่หว่า
แล้วนี่คือทาเพิ่มใช่ไหม
ไอ้แต่มันยิ้มมันไอ้นี่อยู่
อันนั้นห้าสิบเก้าค่ะไอ้นั้นห้าสิบเก้าค่ะทำเองอันนั้นร้อยเอง
บวมมากบวม
ร้อยเองเหลือแค่สองเส้นค่ะ ร้อยเองอันนั้นร้อยเอง
หายแล้วนี่หายแล้วนะ
จริงเหรอวะ
เขาดูเป็นห่วงเป็นใยกันเนอะแต่นู้นเงี้ยมันงงงงเงี้ยฟุ้งฟิ้งอะ
ใจเกิน
งงไปหมดแล้ว